สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อก็มารีวิวรถ 2 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างรถ 2 คันนี้นะคะ ก็จะมีแบบเน้นใช้งานนะคะ เพื่อบรรทุกของนะคะ ก็จะเป็นตัวคอกนะคะ เป็นคอกสูง 1 เมตร อันนี้จะเป็นคอกแป๊บนะคะ ก็จะสูง 7 ชั้นนะคะ ตัวเนี้ยคอกสูงตัวเนี้ยข้อดีของเขาก็คือว่ามันจะไม่เป็นสนิมนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ย10 ปีเลย ส่วนตัวนี้นะคะก็จะแต่งแบบแนวออฟโรดค่ะ สังเกตนะคะว่ากันชนหน้าเนี่ยจะเหมือนกันเลย กันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นของ TWI นะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถเลือกได้ไฟสปอตไลท์ข้างหน้าจะเป็นแบบทรงกลมหรือว่าทรงเหลี่ยมนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ๆเห็นนะคะอันนี้ก็จะแบบเด่นด้วยตัวห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ ส่วนลูกค้าท่านนี้ก็บอกว่าอยากได้ห่วงโอเมก้าสีเงินเงินแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะความแตกต่างก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ สามารถ แจ้งได้นะคะชอบแบบไหนอย่างคันนี้เป็นตัวโลโก้สีแดงพี่ๆเห็นทางด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้สีโครเมียมนะคะ ก็จะเห็นแบบมันเด่นชัดขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันก็จะรับกันกับตัวกระจังหน้าสีดำตัวนี้นะคะคันนี้ก็เขาก็จะไม่ได้เน้นแต่งตัว สกูปหน้านะคะ แต่งแบบเรียบๆนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แนวทางการแต่งเดี๋ยวอ้อจะพาไปดูข้างหลังตรงนี้นิดนึงนะคะ อย่างเช่นคันนี้เนี่ยเราส่งมอบที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคันนี้เราส่งมอบที่จังหวัดลพบุรีนะคะแม็กก็สามารถเลือกลายได้นะคะ พี่สองท่านนี้ก็เลือกแม็กลายต่างกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายแวมไพร์ขีดแดง ตัวนี้ก็จะเป็นลายตัวปกตินะคะที่ซี่ธรรมดาไม่ได้เน้นบรรทุกนะคะ มีซุ้มล้อให้เหมือนกันค่ะ ไฟแก๊ปนะคะ หลังคาเรามีให้เหมือนกันนะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะของพี่ท่านนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นแบบสติกเกอร์แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยว่าอยากได้ติดลายแบบไหน หรือว่าสั่งติดชื่อว่าอะไรสามารถแจ้งได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันบ้างค่ะ ไปฝั่งนี้ไหม ไม่เห็นใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว roll bar นะคะ roll bar ของ Outlander ก็จะเป็นเขาเรียกว่าทรง roll bar ยาวหรือปืนยาวนะ roll bar ยาวใช่ไหมคะ roll bar ยาวนะคะ roll bar ยาวตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือมีอะไรบ้างนี่เลยค่ะ ตรง roll bar ตรงด้านนู้นนะคะ ก็จะมีตัวไฟถอยหลังให้ด้วย แล้วก็มีไฟเบรกนะคะ เวลาที่ ถอยหลังเนี่ยค่ะ ก็คือถ้ามืดๆเนี่ยรับรองว่าเห็นชัดเจนแน่นอนนะคะ มาในส่วนกันชนท้ายตัวนี้นะคะ กันชนท้ายตัวนี้ก็จะเป็นของ TWI นะคะ ก็ลายก็จะมีตัวแบบกันชนท้ายตัวเหยียบตรงนี้ให้ด้วยนะคะว่ามีกันชนท้ายให้เลือกหลายแบบนะคะ ถ้าลองสังเกตตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ ก็จะมีตัวปากนกแก้วลากจูง อันนี้ก็ลูกค้าทำไว้สำหรับทำพ่วงนะคะ พ่วงกับรถนะคะ ก็จะมีแบบตัวเอามาลากจูงทำพ่วงทำลากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็มารีวิวนะคะ ให้ดูว่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ในการแต่งรถนะคะ ไม่ว่าจะแต่งแบบใช้งานแต่งแบบแนวออฟโรดนะคะอ้อสามารถทำได้หมด แล้วก็อย่างที่อ้อบอกไปนะคะ ว่าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรลพบุรีเชียงใหม่ หรือทางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานอ้อส่งให้ทั่วประเทศ ทุกจังหวัดนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ทักสอบถามอ้อได้นะคะ ที่เบอร์ 098-935-8282 ที่โชว์รูมอ้อนะคะ แต่งรถแบบนี้นะคะ เป็นรถตอนเดียวโฟวิลนะคะ เยอะมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะอยากได้แบบไหนมีให้ดูตลอดนะคะ ทุกแนวเลยนะคะ รถทำครบทุกวงจรไม่ว่าจะเป็นดัมเป็นคอกนะคะ ทรงสูงทรงเสมอเก๋งได้หมดค่ะ วันนี้อ้อฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้อ้อหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวอ้อจะมารีวิวนะคะรถการใช้งานมีแบบไหนอีกบ้างนะคะ ฝากกดติดตามหน่อยค่ะ รับรองว่าโปรดีด้วยแน่นอนค่ะ ทักสอบถามอ้อดูได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ